ระบบติดครบทุกอย่างนะฮะ ปุ๊บ นี่แม่งเลย อ้าว <laughs> ตายแล้ว พอเครื่องเย็นนี่มันจะดับ ตลอดเลยโอ้โห เดี๋ยวละเดี๋ยวตั้งวาล์วใหม่ อันนั้นอันนั้นอันนั้น